สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูปลานะคะ ปลาแซลมอนอบในเตานะคะ ใส่ซอสขาวแล้วก็ผักป่าที่เก็บได้เมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ Spansk Körvel ผัดหอมใหญ่ให้หอมนะคะ ในน้ำมันหรือเนยก็ได้ค่ะ ครีมกับนมนะคะ ต้มด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ให้มันค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆ เราจะหั่นผักป่าที่เก็บมานะคะ Spansk Körvel เราจะใช้ผักตัวนี้แทนผักชีล้อมนะคะ หรือ fänkål Fänkål หรือผักชีล้อม คนสวีเดนนิยมนำมาใช้ประกอบอาหารที่เป็นปลานะคะ ใส่ซอส หรือว่าจะผัดเนยธรรมดานะคะ มาทานกับปลาก็ได้ หรือว่าจะใส่ในซอสแล้วก็เอาเข้าเตาอบก็ได้ ใส่ในซอสทานกับปลาเป็นซอสก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ แล้วก็เราก็จะเอาผักป่าลงนะคะ Spansk Körvel ลงไปผัดกับหอมใหญ่ค่ะ ใส่เนยไปหน่อยค่ะ จะได้ยิ่งหอมนะคะ รู้สึกจะสุกแล้วเราจะชิมนะคะ ชิมผักป่า อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ผัดกินเฉยๆก็อร่อย เดี๋ยววันหลังก็ไปเก็บอีก ทีนี้หรี่ไฟก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเทนะคะ เทนมกับครีมที่อุ่นรอนะคะ ลงไปในกระทะ หรือว่าจะเทสิ่งที่อยู่ในกระทะลงในหม้อก็ได้นะคะ แล้วแต่ เราจะทำให้ซอสมีความเข้มข้นด้วยการเติมแป้งผสมน้ำเย็นลงไปนะคะ แป้งที่ใช้ก็อาจจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ แล้วแต่ ก็จะสังเกตว่าเดือดแล้วนะคะ เทค่ะ เทไปคนไปนะคะ จนได้ความเข้มข้นในระดับที่เราต้องการนะคะ ให้เขาเดือดต่อไปอีกนะคะ สักประมาณ 5 นาทีเนาะ ในระหว่างนี้เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็มะนาวเนาะ เกลือค่ะ พริกไทยขาว มะนาว คนค่ะ อร่อยค่ะเพื่อน ซอสที่เราจะใช้ราดหน้าปลาก่อนเข้าเตาอบก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปหั่นปลานะคะ ปลาแซลมอนนะคะ แล่หนังมาแล้วค่ะ เราก็จะหั่นนะคะ กำลังคิดอยู่ โอเค อันนี้แล้วกัน หั่นปลาแซลมอนนะคะ เป็นชิ้นใหญ่หรือเล็กตามต้องการเลยค่ะ แล้วแต่นะคะ แล้วเราก็ไปวางในถาดนะคะ ถาดที่เตรียมไว้ เราจะทำหมดเลยนะคะ เพราะว่าอยู่กันหลายคน วันนี้อยู่หลายคนนะคะ อยู่บ้าน ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยนะคะ เกลือรสมะนาวค่ะ ปรุงรสปลานะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกไทย พริกไทยมะนาวเหมือนกันนะคะ มันมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ พริกไทยอันนี้ citronpepper โอเค ทีนี้ก็ราดซอสค่ะ ราดซอสที่เตรียมไว้นะคะ ลงไปบนปลาเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เกลี่ยซอสกบปลาให้ทั่ว เดี๋ยวเราจะเอาชีสมาโรยหน้าหน่อยนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อย เราก็จะ ฝานมันออกมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วก็โรยหน้าค่ะ โอเคค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แบบไหนก็ได้ค่ะ ตามต้องการเลย จะใช้วิธีการขูดเอาก็ได้นะคะ แล้วแต่ และนี่ก็คือปลาแซลมอนนะคะ ราดหน้าด้วยซอสผักที่เราเตรียมไว้นะคะ พร้อมที่จะเข้าเตาอบ อุณหภูมิในเตา 175 องศานะคะ แล้วก็เข้าเตาเลยค่ะ อุณหภูมิในเตา 175 องศา แล้วก็ตั้งเวลาไว้ 20 นาทีนะคะ 20 นาทีผ่านไปค่ะ นี่ค่ะ ปลาอบ มันหนึ่งลูก แล้วก็ปลากับซอสนะคะ นี่ค่ะ Jag tar min nu. Jag är hungrig.
Mm.
มาค่ะ มื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นวันอาทิตย์ มื้อเที่ยงมื้อเย็นค่ะ ทีเดียว บีบมะนาวใส่นะคะ ที่สวีเดนเมนูปลาเขาก็มักจะมีมะนาวเสิร์ฟมา1ชิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ของคุณแพทริก เราจะชิมก่อนนะคะ อ้าว <laughs> Titta! <laughs> Varför blev det så här?
Vad då för någonting?
ช้อนเล็กเกินอ่ะ Ser du inte storleken är fel.
Ja, den här är liten, ja. Du är inte så stor, älskling. Så att jag.
นี่นะคะ ปลาแซลมอนอบ เมนูนี้
Citronvatten vart det också.
อร่อยไหม
Mm, jättearog.
อืม jätte อร่อย คุณพ่อที่บอก jätte อร่อย อร่อยมาก เมนูแนะนำ <coughs> เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง
Mm.
Jag måste hämta lite mer sås. เดี๋ยวไปเอาซอสเพิ่ม
Det var jättegott.
Vilken lyxsöndag, va?
Ja. Vad sa de Jonathan? Skulle han vara kvar där en dag till eller?
Nej.
Nej.
Jag hämtar honom sen efter maten. Vill du ha mer salt så har du salt här.
Mm.